เป็นอึ่งเผานะครับ อึ่งเผา ผมก็ลงมาครับตัวนี้ บ่ทันฮอดน้ำอยู่ แต่ว่าฮอดกระสอบก่อน นี่อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องผม พุ้น โอ้ย นั่งเข้าเมาอยู่พี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งเอาพี่น้อง ฟังเบิ่งเอาครับพี่น้องผม ไต่อึ่งครับ มื้อนี้ไต่อึ่ง ต้องถือโอกาสสวัสดีนะครับ พี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ พี่น้องผม เดี๋ยวนี้กล้องบ่มีแฟลชครับพี่น้อง <laughs> ก็เลยบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ แบตมีหน่อยเปอร์เซ็นต์คักขนาดพี่น้องผม แต่ว่ามื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ พาพี่พาน้อง มาจับอึ่งครับพี่น้อง มาจับอึ่งครับพี่น้องผม อู้ แต่ว่าคือเงียบไวแท้ ฝนบ่ตก ฟังเบิ่งเอาพี่น้อง ฟังเบิ่งเอาครับพี่น้องผม ไต่อึ่งครับ มื้อนี้ไต่อึ่ง บ่เปิดฮอดไฟพี่น้องเอ้ย มันแฉะ <laughs> ฝนบ่ตกครับ ปาดโธ่ ฮ้องคักฮ้องแน่ครับพี่น้องผม เอา ก็มาลุ้นกันนะครับพี่น้อง ด้วยความมืดนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวจารย์วูสิไต่ไฟขึ้น ว่ามันสิแคะส่ำใดนะครับ ไต่ไฟขึ้นนี่ดับทันทีนะพี่น้อง สังเกตครับ พู้น ปาด ปาด บักหลายหนึ่งพี่น้องผม แต่ว่าแคะคัก <laughs> ปาดโธ่ เต็มน้ำอยู่ พู้น พู้นน่ะ ไปสอนหัวหน้า แม่นเบิดเลยดิ ตาในน้ำ ไปตัก หมู่นี่ แม่นบ่
คิดว่ามันจะติดเจ้า
อู้ย อู้ย หลายนะครับพี่น้อง เต็มเลยนะครับ เอาไปลุยกันนะครับ ว่าสิได้จักโต หมู่นี่หัวหน้า ไฟ อย่าเฮ็ดแจ้ง ไปลุ้นนำพรานใหญ่เพิ่นนะครับพี่น้อง เอาจั่งถ้าเบิ่งว่าสิได้จักโตนะครับ ตักรอบแรก มันแคะครับ โอ้ย แก้ว มุดซ้ำ นั่น โอ้ หลายพี่น้อง แต่ว่ามันอยากแคะจักหน่อยครับ เอาผลงานรอบแรกพี่น้อง จักตัวบุ้ยสั่นหนึ่ง
นับเอา
เอานับพี่น้อง นับผลงานรอบแรก หนึ่ง สอง อุ้ยสาม สามตัวครับ สี่ อู้ เอา สามตัวแล้วครับสี่ ห้าหก หกตัวครับพี่น้องรอบแรกครับ รอบแรกได้หกเอา ตักต่อไปหัวหน้า จึ๊บโอ้ยเรียบร้อย เป็นแต้มครับ เอาเจ้าของเป็นผู้นั่งเก็บ อู้มีหอดที่ต่ำๆ โอ้ยเขียนบักเต้ากับห้องครับพี่น้อง สนั่นแล้วบัด ไปเบิ่งโตมันกันมันคือห้องดัง โอ้นี่พี่น้อง เบิ่งมันห้องครับ เอาเห็นโตมันแล้วล่ะ อันนี้เฮาบ่เก็บเอานะครับพี่น้อง จารย์วูที่บ่เก็บเอาดอกเพราะว่าหยังติ มันห้องอยากไล่กลางคืนนะครับพี่น้อง <laughs> เอาแต่อึ่งนี่ เหมือน เนาะเอา
เอามาโชว์เอามาโชว์
โอ้เฉียวนี่ โอ้ยกบแม่ไข่ ปาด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 โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้พี่น้องกบแม่ไข่ครับ บักใหญ่เลยนะครับพี่น้อง
เอาเต็มเขาอีกแล้ว
เอาอยู่บ่เฮา
หัวปล่อย
นี่พานใหญ่เพิ่นว่าปล่อยนะครับพี่น้องผม
เออมาคุณ
เฮาบ่กินกบยามนี้นะครับ ให้มันไข่นะครับพี่น้อง
เอาแม่แค่ลูก
แต่ว่าอึ่งเฮาเอา <laughs> โอ้ยรอบนี้สามครับพี่น้องผม
เอาไป
สามตัว ตักรอบสองได้สามครับรอบแรกได้หกคือเจ็ดนี่ครับ เอา เบิ่งผลงานนะครับจารย์วูเก็บเขียดโมมานำทางมาหั่น ได้ยินเสียงอึ่งห้อง จังตามมานะครับ ได้แล้วหกเจ็ดอึ่งแล้วพี่น้อง ตัวอึ่งยางก็ได้นะครับพี่น้องผมเขียดโม่แม่ไข่ก็มี แจ๋วแล้วครับ งานนี้ มื้ออื่นเช้ามีเมนูแท้แน่นอน ล้มบั้งน้อยได้แล้วครับพี่น้องผม เอ้า ไปลุยนำพรานใหญ่ ย้านบ่พ้อหน้าพ้อตาจารย์วู แยงไฟใส่เอาครับพี่น้อง อันโทรศัพท์แบตเหลืออยู่บ่ถึง 15% พี่น้องผม มันก็เลยเปิดแฟลชบ่ได้ เอ้า ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ นะครับ อีกแล้วครับ รอบสามครับพี่น้อง เอ้า หัวหน้า
จักตัว
นับเบิ่งเด้อ หนึ่ง โอ้ย บักใหญ่เลย ขนาดอึ่งฮ้องยังมันโตใหญ่แท้พี่น้องผม แม่ไข่บ่นี่
ไข่
อ๋อ เจ๋วเจ๋ว
สาม
เรียบร้อยแล้วโอ้ย
สี่
แม่ไข่ดิ โอ้ย ตัวผู้
ห้า
โอ้ย พี่น้อง โอ้ ผลงาน เริ่มสิแจ๋วแล้วครับ
หก
โอ้ย ยังมีอีกอยู่อีก โอ้ ปาด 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 โอ้ย พี่น้องผม โอ้ย คัก คัก งานนี่คักเลยครับ เอ้า สมใจจารย์วูเนี่ยครับ ฝนตกมื้อวังแลงนะครับพี่น้อง ยังเต็มน้ำอยู่นะครับ แต่ว่าเดบ่ถึงซื่อๆ นะครับพี่น้อง พุ้น ตาเต็มอยู่ นี่ครับพี่น้อง เป็นอึ่งเผานะครับ อึ่งเผา มันก็ลงมาครับตัวนี้ เพิ่งออกจากในดินมาเลยนะครับ บ่ทันฮอดน้ำอยู่ แต่ว่าฮอดกระสอบก่อน มีอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องผม พุ้น โอ้ย นั่งเข้าเมาอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ท้อง โพดโพ บักโม่ บักแตง อึ่งเผาครับ เป็นแต้มแฮงเดิกแฮงออกตัวนี้แม่ แต่ว่านี่แม่นบักเขียดตาปาดครับพี่น้อง <laughs> เอ้า เฮาหาอึ่งครับมื้อนี้ มันก็ลงมาครับพี่น้อง โอ้ แล้วพี่น้องผม <laughs> รวบรวมผลการผลงานครับพี่น้อง แจ๋วบ่พี่น้อง แจ๋วบ่ อึ่งครับ อึ่งเผาครับพี่น้อง โอ้ย กล้องบ่มีแฟลชแล้ว บ่ค่อยเห็นชัดนะครับพี่น้อง ก็สิวังเช้านี่ล่ะพี่น้อง บ่ถือว่าหลายนะครับ บ่ถือว่าน้อยพร้อมคือกัน เอ้า พอแล้วง่ายนะครับพี่น้อง ล้มในบั้งนี่ดอกคิดว่า เอา ยังพบพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ แบตเหลือ 5% หนึ่งเอาไว้ส่ำนี้แหละ มันสิบ่แล้วนะครับพี่น้อง ยังพบพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม มื้ออื่นเช้าต้ม